สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไฟโตวี่ค่ะ จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้ ซึ่งฝนใช้แล้วได้ผลดีกับตัวเองค่ะ ก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้บ้างค่ะ ซึ่งปกติฝนเป็นคนที่เป็นคนรูปร่างอ้วน ตัวเตี้ยค่ะ ไขมันเยอะ ไปไหนใครๆก็ทักว่าท้องกี่เดือนกี่เดือน ขนาดขึ้นรถเมล์ก็ยังมีคนลุกให้นั่งอะค่ะ คิดว่าเราท้อง ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้ท้องค่ะ เราอ้วนอ้วนมาก แขนขาเล็กแต่ว่าหน้าท้องนี่จะใหญ่อะค่ะ ก็ด้วยวัยของเราถึงออกกำลังกาย ทานมากทานน้อยก็รู้สึกยัง ลงยากอะค่ะ มีอยู่วันหนึ่งก็ไปนั่งทานอาหาร ไปเจอพี่เขาอะค่ะกำลังคุยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไฟโตวี่ตัวนี้ค่ะ ฝนก็เลยสนใจอะค่ะ ว่ามันคืออะไร พี่เขาก็ ได้แนะนำค่ะ อธิบายคือเป็นเกี่ยวกับดีท็อกลำไส้ แล้วก็สำหรับ ผู้ที่อยาก ลดน้ำหนักอะค่ะ ตัวนี้ช่วยได้ ในระดับหนึ่งเลยค่ะ ก็พี่เขาก็เลยให้ฝนมาทดลองใช้1ซอง ก็มาทานตอนเย็นนะคะ ก่อนอาหาร 10-20 นาที ตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกท้องเราจะโล่งๆค่ะ ปกติ มันก็ไม่โล่งขนาดนี้ก็โอเค รู้สึกเบาร่างกายเบาอะค่ะ ก็เลยสนใจโทรไปถามพี่เขาว่า ถ้าเกิดเรา จะ ซื้อสินค้าที่ ราคาไม่แพงมาก พี่เขาก็เลย แนะนำว่าสมัครสมาชิกจะได้ซื้อในราคาสมาชิกอะค่ะ ผมก็เลยสนใจก็เลยไปสมัครที่บริษัทก็ ซื้อมา4กล่อง แล้วก็กาแฟ1กล่องใหญ่ อาทิตย์แรกนี่ น้ำหนักลดลงไป2กิโลเลยค่ะ กล่องหนึ่ง ลดลงไป2กิโลดีใจมาก เพราะว่าลองตัวอื่นมาลองหลายยี่ห้อค่ะ ก็ รู้สึกทานยาก แล้วก็รสชาติมันจะแปลกเฟือนๆ แต่ตัวนี้รสชาติแบบดีมากๆเลยค่ะ ทานง่าย เหมาะกับ ผู้ที่ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยค่ะ เกี่ยวกับดีท็อกลำไส้ ใช้ได้ผลดีจริงๆค่ะ ฝนลองมาแล้ว เพื่อนๆสนใจก็ตามรายละเอียดเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ อยากสวยหุ่นดีมั่นใจ ต้องตัวนี้ค่ะ ไฟโตวี่เท่านั้นช่วยคุณได้ ลองนะคะ แล้วคุณจะ มั่นใจค่ะ